Lucky two.
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผม Thomas Taw นะฮะ กับเกม Overwatch นะครับ แต่วันนี้ก็เหมือนครั้งก่อนนะครับ เราไม่ได้จะมา เล่น เล่นให้ดูอย่างเดียวนะครับ เราจะ มากล่าวถึง Tracer ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา สอนพื้นฐานในการเล่น Tracer นะฮะ เป็นไง เฮ้ตบมือแล้ว สุดยอดนะครับร่างพังซะด้วยของผม เขาเรียกอะไร Ultra Violet ปะ มา ผมเข้าโหมด training ดีกว่า จะได้อธิบาย skill ก่อนนะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เราเลือกตัวก่อนเลยนะครับ เราต้องเลือก Tracer เท่านั้นนะครับ เลือกตัวอื่นจะเล่นไม่ได้นะครับ ทุย พูดทำไมวะ โอเค เอ้ย เผลอกด skill ไม่เป็นไรครับ เรามาเริ่มที่กด F1 เลยนะครับ เพื่อดูข้อมูลการใช้ skill หรืออะไรต่างๆของฮีโร่นะครับ อันแรกคือเอา skill ultimate นะครับ skill ultimate เนี่ยคือตัว Q เนาะเหมือนเดิมเลยครับ Pulse Bomb นะครับ เป็นการปาระเบิดพลังงานสูงเข้าไปยังเป้าที่เราโยนลงไป เป้าที่เราชี้นั่นแหละครับ เหมือนเดิมนะครับ ตรงเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละครับ คือ skill ulti นะครับ ซึ่ง ต้องรอจนเปอร์เซ็นต์ครบนะครับ ซึ่งการให้เปอร์เซ็นต์เพิ่มเนี่ยมีหลายอย่างนะครับ คือจะทำ damage ให้ศัตรูหรือว่าฆ่าศัตรูได้หรือว่าช่วยเหลือเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ หรือไม่ก็เป็นการ ยืนอยู่ข้างรถก็ช่วยเพิ่มนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค ต่อไป left shift นะครับ skill left shift นะครับ skill blink อ้าว skill blink นะครับ ทุกคนก็เริ่มรู้จักกันอยู่แล้วว่า skill blink เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูดีกว่านะครับ เอ้ย แต่ก่อนสาธิตเนี่ยต้องบอกกันว่าเนี่ย skill blink เขาเขียนไว้ว่า เป็นการ teleport เป็นทิศทางที่คุณเคลื่อนที่ไปนะครับ ในทิศทางที่คุณเคลื่อนที่ไป อย่างเช่น ผมกด teleport ไปด้านหน้าปุ๊บ ผมถอยหลังแล้วผม teleport หรือผมจะเฉียงแล้วผม teleport เห็นไหมครับ มันสามารถทำได้ทุกด้านนะครับ ในทิศทางที่เราเคลื่อนที่ แต่มีทิศทางบางทีที่เราไม่สามารถทำได้คือบน แล้วก็ล่างครับ <laughs> ทำไม่ได้นะ ไอ้ล่างกับบนของ Tracer นี่ทำไม่ได้นะครับ ซึ่งเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งว่าแต่ว่าพอผมคิดว่าถ้ามันมีเนี่ยมันก็โกงเกินไปนะครับ โอเค ต่อไปตัว E นะครับ recall นะครับ recall คืออะไรนะครับ มันเป็นการ เดินทางกลับในเวลาที่คุณเนี่ย เพิ่งผ่านไปในแล้วก็ไปยังใน location เดิมที่คุณเคยผ่านนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ แต่ก่อนยกตัวอย่างนี่ต้องบอกก่อนว่าไอการย้อนเวลาเนี่ย เรียกง่ายว่าย้อนเวลานะครับ ไอย้อนเวลาของเราเนี่ยครับมันจะย้อนเลือดของเรากลับมายังเลือดเดิมด้วยนะฮะโดยที่เขาเขียนไว้เนี่ยครับ และก็พลังชีวิตเห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บผมอยากกลับมาเป็นไง
Let's try that again.
กลับมาได้หรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ cooldown ของมันเนี่ยครับน่าจะประมาณ 12 วินะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วน skill blink เนี่ยครับ cooldown มันน่าจะอยู่ประมาณ 2 หรือ 3 วิเนี่ยแหละครับประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวสุดท้ายแล้วครับ ไอ้เลขหนึ่งของเราเนี่ยครับคือ Pulse Pistols นะครับ มันเป็นปืนของเรานั่นเองนะครับ มันเขียนไว้ว่าเป็นปืน short range นะครับ short range ไม่ใช่ range เป็นปืนระยะสั้นนะครับ แล้วก็เป็นปืน automatic นะฮะ ระยะสั้นก็คือแสดงว่าเราต้องยิงใกล้ๆนะครับ ถึงจะแรงนะ ถ้าเรายิงจากระยะไกลเนี่ยมันไม่แรงแน่นอน เห็นไหมครับ ยิงระยะไกลเนี่ย โอ้โห กว่าจะตายเนี่ยชาร์จหน้าเลยนะ ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ดูแล้วมาดูปืนเราหน่อยดีกว่าว่าเป็นปืนคู่ กระบอกละ 20 นัดนะครับ ดูดูมันยิงครับ กระบอกละ20 นัดนะฮะ ผมนึกว่ากระบอกละ 5 นัดแม่งยิงหมดโคตรเร็วนะครับ ถือว่าเป็นปืนที่น่าสนใจอยู่นะครับ โอเค เราคงหมดตรงการอธิบาย skill ไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองโชว์ skill กันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากการ blink ก่อนเลย กด left shift นะครับ left shift ของเรา ฮึบ เห็นไหมครับ เรา blink ได้ฮะ ใครเล่น .a หรือว่าเล่น HoN มานะครับ จะรู้เลยนะครับ มันคืออะไร มันคืออะไรนะครับ มันเป็นสิ่งสำคัญยังไงนะครับ ต่อไปนะฮะ skill recall กดผิดแกไปกด tab skill recall นะครับ ผมจะลองให้ดูนะครับ อย่างเช่นผมไปแล้วปุ๊บ ผมถอยมาก่อนเลย เห็นไหมครับ เราสามารถย้อนเวลากลับมาที่เดิมได้นะครับ ซึ่งไม่ต้องอธิบายมากหรอกนะครับ ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะรู้กันนะครับ โอเค ต่อไปเราจะมาโชว์การที่เราเสียเลือดแล้วเรานะกด recall นะฮะ เราจะดูว่าเลือดเราเพิ่มเหมือนเดิมจริงหรือเปล่านะครับ โอเค เริ่มนะครับ เห็นไหมครับว่าเลือดเราจาก 120 หรือ110 กว่าๆเมื่อกี้นะครับ มันเพิ่มเป็น 150 เหมือนเดิมจากตอนแรกนะครับ ถือว่าเป็น skill ที่โกงเหมือนกันนะครับเวลาเราโดนยิงกับตายเงี้ย โอ้โห กด recall แม่งเลย เลือดกลับมาเต็ม 150 เหมือนเดิมครับ แล้วค่อยไปยิงต่อ แต่มันไม่พอเท่านั้นนะ ผมจำไม่ผิดนะครับ กระสุนเนี่ย เวลาเรา recall เนี่ย มันกลับมาเหมือนเดิมอีกด้วย เห็นไหมครับ เมื่อกี้ 22 ที่ผมยิงไปแล้วผม recall มา 40 แสดงว่าถ้าคุณใช้ step ดีๆนะครับ มันสามารถยิงได้ 80 นัดเลยนะฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่โกงมากเลยครับ Tracer นะ แต่เสียดายอย่างเดียวนี่ damage จะไม่ค่อยแรงนะครับ ไม่ใช่ตัว damage เต็มๆนะ แต่เป็นตัวป่วนมากกว่านะสำหรับผมนะ โอเค ต่อไปหลายคนอาจจะสงสัยครับว่ามันย้อนเวลาเนี่ย และสมมติว่าเลือดตอนแรกเราอะเลือดเหลือ100 100อย่างเงี้ย แล้วเราไปรับขวดเลือดเนี่ย แล้วเราย้อนกลับไปเนี่ยเลือดเราจะเหลือกลายเป็น100หรือเปล่านะครับ อันนี้ ผมจะโชว์ให้ดูเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมก็รู้อยู่แล้วนะ โอเค เดี๋ยว เลือด เอาใหม่ใหม่ยิงโดนเยอะสิวะ โอเคเลือด118นะครับ เราเลือด118แล้วเรารับกล่องพยาบาลแล้วย้อนเวลาดูนะครับว่าเลือดเราเนี่ยจะกลับไป118หรือเปล่า ดูนะครับ150นะฮะ ไม่กลับครับ เห็นไหมครับว่า skill เนี่ยมันถูก fix ไว้แล้วนะครับว่า เลือดเนี่ย มีการเพิ่มอย่างเดียวครับ ลดไม่ได้ครับ ถือว่าเป็นอะไรที่โกงมากเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปเหลือ skill อะไร โอเค ปืนแล้วกันนะ ผมจะโชว์ step การยิงปืนของ Tracer นะ จากที่เราลองเมื่อกี้นะ ระยะไกลครับ โอ้โห ยิงไม่ตายนะครับ แต่พอลองระยะใกล้ดูครับ มันแรงกว่ากันเยอะเลยนะครับ นัดยังเหลืออยู่เลย แสดงว่ามันเป็น short range จริงๆนะครับ โอเค ต่อไปจะมี step การยิงนิดหน่อยนะครับ Tracer นะ ผมแนะนำนะครับว่าการเล่น Tracer เนี่ยควรจะยิงที่ หัวของศัตรูเท่านั้นนะครับ ถ้าเรายิงที่ลำตัวเนี่ยมันจะเบาครับ เห็นไหมครับ กว่าจะตายเนี่ยนัดหมดแล้วเนี่ย ยิ่งระยะไกลนะคุณยิงตัวนะ มันไม่ตายง่ายๆหรอกครับ ผมแนะนำนะครับว่าต้องยิงหัวเท่านั้นนะครับ นี่ครับ โอเค เห็นไหมครับ โอเค คงไม่มีแล้วเนาะกับ skill การยิงปืนนะครับ ก็เป็นธรรมดานะ ส่วนกดคลิกขวาของเรานะจะเป็นการ blink เหมือนกันนะครับ เราจะกด left shift หรือกดคลิกขวาก็ได้นะครับ โอเค skill สุดท้ายนะครับ Pulse Bomb นะฮะ Pulse Bomb Ultimate ของเรา ผมจะโชว์ให้ดูนะครับ skill เนี่ยสามารถ combo กับ skill Recall หรือว่า skill blink ได้นะครับ อย่างเช่นผมเนี่ย blink เข้าไปวางระเบิดเนี่ยปึ้งปึ้ง แล้วผม blink กลับมาอย่างเงี้ยครับ นี่คือการ combo ของ skill Recall เอ้ย skill blink กับ Pulse Bomb ของเรานะฮะ แต่แล้วแต่คนจะถนัดนะครับ บางคนก็สามารถไปวางระเบิดและ recall กลับมา ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรา blink ไปวางแล้วเราไม่กลับมาครับ เราตายนะครับ เพราะว่าระเบิดเนี่ยมันค่อนข้างจะกว้างแล้วก็แรงอยู่เหมือนกันนะครับ น่าจะระยะประมาณเนี่ย คนไอ้สองหุ่นเนี่ยห่างกันเนี่ยแหละครับ โดนทีตายเลยนะครับ โอเคนะครับ คงไม่มีอะไรแล้วมั้งครับ สำหรับ การบอกกับเกี่ยวกับ skill แนะนำเกี่ยวกับ skill ของผมนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดู step การเล่นของผมเลยดีกว่านะครับ ซึ่งไม่เก่งมากนะครับ แต่ก็พอแนะนำได้นะครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับมาแล้วนะฮะเกม
ไอ้เหี้ยด่านเดิมเหรอ
defense เหรอวะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เราสามารถเลือก Tracer ได้อยู่นะ ถึงจะเป็นเกม defense ก็เถิด โอเค เกมบุกเขามีฮันโซด้วยเหรอวะ โอเคครับ เกม defense ของเรา เดี๋ยวผมตัดไปตอนเล่นเลยดีกว่านะ เพราะนี่มัน waiting อยู่นะฮะ อาจจะต้องเลือกใหม่ โอเคนะครับ มากันแล้วนะครับ วันนี้ผมลืมบอกไปนะครับว่าผมมากับเพื่อนนะครับ มีคุณกระบี่กับคุณแจ็คนะฮะ รอบนี้เราได้เล่น defense อุ้ยลิ้นพันกัน เราได้เล่น defense นะฮะ โอเค แน่นอนเราต้องเลือก Tracer อยู่แล้วครับ เพราะว่าเราบอกไว้แล้วว่าเราจะมาโชว์ step การเล่น Tracer แบบขั้นพื้นฐานนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่เก่งเลยนะครับ แต่พอเล่นได้นะครับ เออไอ้แจ็คเป็นไรวะ <laughs> ขำขำ
เดี๋ยว
โอเคนะ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอน
มา
เรา เลือกไม่ใช่เลือก เราไปตั้งรับ เอ้ย เราไม่ต้องตัดนี่หว่า เราไปได้เลย โอเคนะ เราไปเลยดีกว่า เพราะเราเป็น defense ผมลืมไปครับ มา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 
วิ่งเลยวิ่ง
ไปเลยไปเลย
เร็วเร็ว
เฮ้ยเกมนี้ชีวิตดีดี
เจมส์ เปิดวิ่งเร็วเปิดวิ่งเร็ว
ชีวิตดีๆเลยเหรอ
มีตบจอนสองตัว
อะไรนะ
ตบจอนตบจอน
เออ มีตบจอนถือว่าดีนะครับ ในเกมรับที่ผมเคยบอกไว้แล้วนะครับ
เจมส์แล้วเปิดวิ่งเร็วเร็ว
อะไรนะ
เปิดวิ่งเร็วเปิดวิ่งเร็ว
เปิดวิ่งเร็วอะไรวะ
เปิดตัวมึงเปิดวิ่งเร็วดิ
เปิดวิ่งเร็ว เปิดวิ่งเร็วอะไรวะ
ทาง
เปิดวิ่งเร็วเปิดวิ่งเร็ว
มันคืออะไร
เร็ว
ไอ้หำมันพูดอะไรของมึงเนี่ย
เอ้ยเรามันดูจากหน้าบ้านเลย
เฮ้ยไปยังไงอะไปด้วยดิ
บินมาบินมา
มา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 
เอ้ยไม่ถึงไม่ถึง
ฝั่งนู้นมา
ไม่ถึงจริง
มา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 ตรงนี้
เฮ้ยฝั่งนั้นมี Tracer ด้วยนะ
โหไม่ถึงจริงว่ะไปไม่ได้ไปไม่ได้โอเคเดี๋ยวเรากันบ้านแบบล้วงล้วงแล้วกันนะครับ
ฝั่งนั้นมี Tracer ด้วยนะ
ใครเล่น
นี่ตบจอนตบจอนตัวนี้แม่งสร้างป้อมโคตรเนียน
ตาจรอะนะ
เออ
โอ้คุณตาจรนี่
ทิกใหม่ทิกใหม่
แต่ผมว่ามันพังง่ายนะเว้ย ผมว่าพังง่ายนะคุณแจ็ค จริงๆด่านนี้เหมาะกับการเล่นเหมยมากเลยนะฮะ
ก็ไม่ง่ายนะมันไม่ได้สังเกตโดนยิงตายก่อน
แต่มันโดนยิงทีแล้วมันก็รู้แล้ว
เฮ้ย ดีว่าสองดีว่าสองอะ ระวังด้วย
เฮ้ยมัน
เนี่ยตบจอนยิงฟรีเลย
โอเคแล้วนึงตั้งหลักก่อนครับ ป้อมตบจอมันจะแตกเอาเดี๋ยว นี่ไงว่าแล้ว มันยึดแล้วอย่าลืมอย่าลืม
เฮ้ยเอาจริงดิ
อุ้ยดีว่าเอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ย
บินมาแล้ว
โอ้โหมันไล่มันไล่ มันแค้นฝังหุ่นหรือไงวะ โอเคครับไม่เป็นไรครับเราโชว์ step การหลบหนีไปแล้วรอบนึงครับ ไอโซนเยอร์มันทำอะไรเราไม่ได้นะตอนนี้
แจ็คคิวหน่อย
นี่ยิงหัวครับจำ step ผมไว้ จำคำไว้จำคำไว้ จำคำไว้ นี่เป็นไง ยิงหัวครับอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
แป๊บแป๊บแป๊บ โอ้ยเราอย่าไปบวกเหมยต้องตรงนะตายแน่นอนครับ เดี๋ยวผมรับเรื่องนึงโอ้โห
สเต็ป ดีว่านั่นดีว่ะ
โอ้ ไป โอ้ไม่โดนเลย แย่แล้วแย่แล้ว
ไปยืนต่อ
หลบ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  โอ้ย ต้องระวังนะครับต้องระวังนะจังหวะนี้ ช่วยกันช่วยกันยืนช่วยกันยื้อ โอ้ยมี drop the beat ต้องพึ่ง ulti เท่านั้นครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย ไม่ไหวแล้วยืนไม่ไหวแล้วยืนคนเดียวไม่ไหว
ไอ้เหี้ยโดนแทงชนขี้แตก
โอเคไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นการกันบ้านที่ไม่ดีซะเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะ โหแม่งเหลือ7 นาที แทงครับแทงเราต้องฉลาดหลักแหลมกับมันนะ มันจะสับสนนะครับเวลาเจอเรา เอาไปครับยิงหัว โอ้มันเอาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห อันติอย่างนี้มันก็ไม่คุ้มดิ โอ้ยมัน ulti ไกลเหมือนกันนะ อีกนิดเดียวเราจะหนีทันแล้วนะแต่ไม่เป็นไร ยังไงซะก็มีค่าเท่าเดิม
เฮ้ยหลบหลบหลบ
ลบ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  <laughs> บินใหญ่เลยนะ โอเค เหมย ulti ระวังเหมย ulti ลบลบลบ
เดี๋ยวจะตาย เดี๋ยว
ยิงเหมยก่อนครับ
จะตกแล้ว
โอเคสุดยอด อย่ากลับอย่ากลับนี่ครับจำไว้ครับยิงหัวเข้าไว้
วางเข้าหลัง
จำไว้ครับ
ตายหาแล้ว
ยิงเข้าไว้ครับยิงหัวเข้าไว้
โอ้
โอ้ยตัวเล็กเหลือเกิน
ตบจอนสร้างป้อมไวสิ
โอเคครับถอยก่อนครับเราไม่ไปบูมากเราต้องอยู่กับ checkpoint ของเรานะ เกมแบบนี้มี drop the beat เหรอสบายขึ้นเยอะ เราต้องกล่าว thanks you เขานะครับ thanks มา come on
เฮ้ยเปิดโล่มาว่ะ
drop the beat หิวให้หน่อย โอเคครับสุดยอดรับเกาะแป๊บ
นู่นไหน
ระวังนะครับ ระวังนะครับ ระวังนะครับโอ้ยแรงชิบหาย หลบ
เฮ้ยตบ
หลบครับ
เอาแล้วไง
โอ้โหโคตรอึด
โอ้โหระเบิดสองรอบเลย
ช่วยกันช่วยกัน เฮ้ยอย่าพึ่ง โอเคทัน โอ้ยยิงยากเหลือเกิน ตายเอาให้ตายก่อนเอาให้ตายสักตัวก่อนโอเคครับ เหมยไม่เอาดิเหมย ยิงหัวเข้าไว้ครับจำไว้
เอออ้าวเฮียแล้ว
step นี้สุดยอด สุดยอดครับทีมเรา ถือว่าทำได้ บินไปไหนล่ะไอ้น้อง
กูจอบ
โหยิงหัวยากมากตัวนี้ครับ เอาตายเฉย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ไอ้เหี้ยมันเปิดโม
มันเปิดตามันเปิดลูกตาเทพเหรอ ไม่ให้หรอกครับ ตบจอนขอเกาะหน่อย ตาจอนเนี่ยตาจอนขอเกาะหน่อยเฮ้ยตาจอนขอเกาะ โอเคเหมยมาฮะเหมย ulti หลบครับเหมย ulti หลบ นี่ครับสุดยอด โอ้ยมองไม่เห็นเลย ต้องสุดยอดในความ step นะครับเหมยตายแน่นอนอย่างนี้ โอเคครับเหมยโอเคสุดยอด ถือว่า step เรายังใช้ได้นะ โอเคตายแน่นอนอย่างนี้ จำไว้ครับยิงหัวอย่างเดียว เอ้ยโอเคผ่าน ระวัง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  โอเคมาตั้งหลักตรงป้อมด้วย สุดยอดสุดยอดตาจอน เราต้องทำ damage ให้เยอะที่สุดนะครับ สำหรับ เรา damage นี่สำคัญมาก ลบลบลบ
เยอะยังถอยไม่ทัน
ลบลบหลังกำแพงหลังกำแพง โอ้ยไม่เป็นไร อีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้ยเอ้ย
เฮ้ยกด เอ้ยอย่าโชว์เข้มครับ step การ dash ถอยนี่มันสุดยอดจริง นี่ครับยิงหัวเข้าไว้ครับจำคำนี้ไว้ครับ เหมยมึงอยู่ไหน
เหมยเหมยเหมยเอ้ยเอ้ย
เหมยอยู่ไหนเหมย เหมย ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก
ข้างบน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 
ถือว่าเล่นดีนะฮะตานี้จำ step เราไว้นะครับ จำ step ไว้นะครับ มีตัวอ้อมครับมีอ้อมมีตัวอ้อม
อ้อมไหนเป็นเนี้ย
โอเค
อ้อมน้อยรอบ
มาเป็นทีมมาเป็นทีม
เราเอาคืนก่อนโอ้ยเจ็บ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 ระวังระวังระวัง
เล่นเป็นทีม
Reaper นะเดี๋ยวไปฆ่าให้ ตายไม่รอดหรอกเนี่ย โอเคครับ สุดยอด เราก็บวก Reaper ตรงๆไม่ได้เหมือนกันนะอันตรายนะฮะ โอ้ยเหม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 ย ยิงหัวเข้าไว้ครับจำคำนี้ไว้ โอ้ย โอเคครับพังแล้ว พังแล้ว โอ้ย drop the beat เจ็บเจ็บเราได้เฉย ตายแน่นอนครับบอกเลย
เฮ้ยป้อมป้อมรถถังข้างบน
โอ้โหเอาไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยแตกแล้วแตกแล้ว
ไอ้เหมยอยู่ไหนไอ้เหมยอยู่ไหน โอเคยิงหัวเข้าไปครับจำคำนี้ไว้ อ๋อมามามาเหมย
เฮ้ยป้อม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 เรียก
ยังรับกูยังรับ โอเคเหมย เหมยเป็นไงล่ะเหมย แย่งเกาะเพื่อนด้วยมา จำ step ไว้นะครับ step ประมาณนี้นะครับ โอเคไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่มีการตกไม่มีการตก สุดยอดครับ ulti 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 ลบ
เอาเฮียระเบิดระเบิด
หลบหลังก็แพงหลบหลังก็แพง เอามึงตายได้ไงวะ
เอา
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยมีตัวป้อมสองตัวนะระวังด้วย
โอ้ย double kill ฮ่าฮ่า double kill
รีบกลับมาเลยรีบ
จริงฉังเชิงจีไหลป้า
เฮ้ยป้อมอ่ะผมแม่งโดนบีบช้าไปนิดนึง
เอ้ย อ้าวอ้าวเหมยเหมย เหมย เหมย โอ้โหเรา defense มา3 นาทีกว่าแล้วถือว่าใกล้จุดเกิดหลังจากรอบนี้เราไม่ตายเลยนะครับ ใช้คำว่าเราเดี๋ยวใช้คำว่าผมแล้วกัน
เฮ้ยฟาร่าอ่ะฟาร่าระวังฟาร่า
ฟาร่าเหรอ incoming หรือเปล่าฟาร่า นะฮะจาก step นี้
กูเนี่ย
จัสติส
เริ่มรู้กันแล้วครับว่า ใช้กันประมาณไหนนะครับ
justice บลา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 
การจะ
เฮ้ยยิงยิงยิง
blink การจะ มันจะ ulti ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ สวยครับ โอเคเพิ่มเลือดครับ เราต้องใช้ step ให้ดีนะครับ
ไม่โดนใครเลย โอ้ยโดนด้วย
สุดยอดครับ เหมยเหมย เหมยใครยกเหมยโอเคถือว่าเราได้ assist ก็พอแล้ว นี่ครับยิงหัวเข้าไปครับมันทำ damage ให้เพื่อนได้เยอะนะครับ สไลด์ยิงสไลด์ยิงเขารู้ตัวเรา
เฮ้ย 1 นาที
โอ้เดฟโคตรนานอ่ะ7
เราสไลด์ยิงครับ
นาที
เรา def 7 นาทีเลยเหรอ
8 มั้ง8 นาที
เออ ก็7 นาทีกว่า
ถือว่าสุดยอดนะครับการ def ครั้งนี้นะ จะแพ้ก็ถือว่า ถึงแพ้ก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีนะครับ สมศักดิ์ศรีอย่างรุนแรง
ไอ้ฟาร่าฟาร่า
ลองซาร่าจัสติกนะ
ซาร่านะ
ตายเลย
<laughs> ซาร่าโอ้ซาร่า
แท็กสีเขียว
โอ้ซาร่า เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
โอ้ยอดมันยอดมาก
โอ้ผมไปลอยซาร่ากันด้วย โอเค เหลือ30วิเท่านั้นครับเราจะชิงชัยเราจะจิเจ้กูตาย
เฮ้ยกลัวมันมาเนี่ยเลย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จัดให้แล้วจัดให้แล้ว โอ้ยเลือดเหลือน้อยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้แค่นี้ว่ะ
แต่นั้นละ
เฮ้ยแจ็คแจ็คแจ็ค เฮ้ยไหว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 
ไอ้เฮ้ยโดนทับ
แจ็คยืนก่อนแจ็คอย่าเพิ่งตายสุดยอด The winner เป็นของเรา The winner อ้า ยา สุดยอดครับ
เออ
ชนะเฉย
การต้อง7-8 นาที ถือว่าเราเล่นได้สุดยอดนะ ถ้าให้ผมเดานี่อ้าวทีมมันเฉย
ถ้ามันเป็นทีมหมันที่จริงน่าจะเป็นช็อตสุดท้ายของกูนะ
<laughs> น่าจะสวยเนี่ยตรงเนี้ย อาจจะสวยไงเนี่ย
อ๋อจัสติกไง แต่กูออก
แต่มันก็โดนไม่กี่ตัวนะเนี่ยเห็นไหมโดนตัวแดง อ๋อมันยิงได้ไงมันยิงได้อีก2โอเค
ยิงใครวะไม่ใช่ยิงกูนะ
ผมว่าโหวตต้องโหวตโทมัสแล้วล่ะดูทรงแล้วนะ31 eliminate นะ elimination นะครับ
โกรธเหรอ
ใช่ครับ
โกรธไม่ได้
โหวตตัวเอง โอเคครับสุดยอดนะ โอเคสำหรับคลิปการสอนการเล่น Tracer นะครับก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับใครมีคำถามหรืออะไรก็ถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนใครที่ ชอบคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Hey girl, this your song. Let's see that badonka don't don't. I'ma try to do the things that you don't. Baby, it's your party, I just wanna play.